สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเลขเด็ดฮานอยวันนี้ผมอาจารย์ออสตักศิลาครับเจอกับผมเช่นเคย สำหรับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปของวันพุธนะครับที่ 20 มกราคม 2564 ก็เจอกันกับผมทุกๆวันนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใด ชอบเลขแนวทางของผมก็ช่วยกดไลค์ถ้าชอบก็กดแชร์ด้วยนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ สำหรับคลิปที่ผ่านมาท่านผู้ชมก็ ท่านก็สามารถ ไปดูย้อนหลังได้นะครับว่าเลขผมเข้ากี่วันกี่วันนะครับผมรับประกันได้ว่าเลขผมเข้าอาทิตย์หนึ่งต้องมีอย่างน้อย 4-5 วันครับ ไปดูย้อนหลังได้นะครับ สำหรับพุธนี้นะครับผมก็จะมา บอกดาวเด่นกับท่านผู้ชมเช่นเคยครับ มาชมกันเลยดีกว่านะครับดวงแรกนะครับเป็นดาวอังคาร3นะครับมาตรฐานดาวเป็นเกษตรครับ วันนั้นได้ตำแหน่งระวางปู่เอกด้วยนะครับแล้วก็มาดูดาวเด่นดวงต่อไปดวงที่2ผมให้ ดาวจันทร์2มาตรฐานดาวเป็นอุจจาวิราช มหาจักร มาดูดาวเด่นอีกดวงหนึ่งที่ผมชอบนะครับดาวเสาร์7มาตรฐานดาวเป็นเกษตรครับ มาดูดาวเด่นอีกดวงหนึ่งดวงที่4ครับดาวพระราหู8มาตรฐานดาวนั้นก็เป็นนิจ และยังได้ตำแหน่งระวางปู่เอกด้วยนะครับ มาดูดาวเด่นอีกดวงหนึ่งผมให้ดาวศุกร์6มาตรฐานดาวเป็นมหาจักร และดาวเด่นดวงสุดท้ายนะครับผมให้ดาว พระเกต9นะครับ วันนั้นได้ตำแหน่งระวางปู่เอกด้วยเช่นกันนะครับ ก็ทั้ง6ดวงก็ครบแล้วท่านผู้ชมก็ สามารถนำเลขของผมนะครับไปใช้ได้ทั้งวันเลยนะครับ สำหรับวันนี้พุธนี้นะก็ เราก็จะไปเยือน มาเลด้วยนะครับ2ประเทศ และผมก็จะมาจับกับท่านให้กับท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับ ผมชอบ3นะครับก็เอา3มาจับ ก็32 37 38 36 39ครับ และอีกดวงหนึ่งผมชอบ2ครับ ก็27 28 26 29ครับ และอีกดวงหนึ่งผมให้7ครับ78 76 79นะครับ ก็ครบแล้วนะครับสำหรับเลขที่ผมจะให้ไว้นะครับ ส่วนท่านผู้ชมท่าน ใดชอบ9ก็เอา9มาจับได้นะครับชอบ8ก็เอา8มาจับได้ครับ ส่วนผมชอบ เด่นของผมคือ3ดวงนี้นะครับ ผมก็เอา3ดวงนี้มาจับครับ ส่วนท่านผู้ชมท่านใดที่จะให้ผม จับให้น้อยชุดกว่านี้ก็เชิญเข้ามาในกลุ่มผมได้เลยครับ ผมก็จะมีแนวทาง จับเลขให้น้อยชุดกว่านี้นะครับก็เชิญเข้ามาในกลุ่มนะครับเชิญมันมีลิงก์ไลน์กลุ่มอยู่ใต้คลิปนี้นะครับก็เชิญเข้ามานะครับกดเข้ามาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับและอีกช่องทางหนึ่งก็ เบอร์ไลน์ของผมนะเบอร์โทรศัพท์ผมก็เบอร์โทร 086 335 6397 บอกว่ามาจากรายการ เลขเด็ดฮานอยของผมนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอให้ท่านผู้ชมโชคดีทุกๆท่านนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ